รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ทางสโมสรให้ให้เกียรติมาคุมนะครับก็เป็น ทีมที่มีแฟนบอล ค่อนข้างเยอะนะครับนั้นเราก็บรรยากาศในสนามผมได้เห็นหลายหลายครั้งแล้วนะครับแล้วตอนนี้เรามีโอกาสได้มา ทำหน้าที่ตรงนี้ก็รู้สึกดีใจครับก็จริงๆในที่เราได้พูดคุยในเบื้องต้นก็เป้าหมายคือเราเป็นปีแรกที่ขึ้นชั้นมาก็อยากให้อยู่รอดนะครับในเป้าหมายแรกแต่เป้าหมายของของผมที่ได้คุยกับน้องๆคือเราอยากจะไปแตะพื้นที่เพย์ออฟซึ่งถ้าเราทำได้มันก็คือเป้าหมายหลักของสโมสรอยู่แล้วนั้นเราอยากพยายามมองให้ วางเป้าหมายให้มันสูงนะเพื่อต้องการให้น้องๆทุกคนได้ โฟกัสไปในทางเดียวกันคืออยากให้ไป ในพื้นที่เพย์ออฟให้ได้ครับก็จากที่ผมได้สัมผัสจากการดูทางวิดีโอหรืออะไรที่ทั่วไปนะครับก็เห็นแฟนบอลค่อนข้างให้ความ สำคัญกับทีมมากนะครับแล้วก็บรรยากาศ ในส่วนตัวของผมอ่ะผมมาปัตตานีเนี่ยเป็นครั้งแรกครับก็รู้สึก ตื่นเต้นนะครับถ้าจะได้เห็นแฟนบอลมาเต็มสนามก็ อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์เยอะเหมือนที่ที่ที่ปัจจุบันเนี้ยที่มีคนเข้ามาเชียร์เยอะครับ